I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะฮะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่การประกวดนักศึกษาต้นแบบนะฮะรายการ For Star RMUTR สองพันยี่สิบสอง แล้วนะฮะส่วนบรรยากาศในงานนะฮะจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดารุณีแสนคำทุม อยู่สาขาการจัดการนวัตกรรมอาคารค่ะ จี เจ็ด
อ่า บี เจ็ด นะฮะอ่ะพี่ขอถามนิดนึงวันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมมากเลยค่ะ
อ่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี้เราพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตื่นเต้น
เอ่อพี่อยากให้หนูเนี่ยขอกำลังใจอ่ะขอกำลังใจนิดนึงค่ะ
ขอกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ จี เจ็ด เฮ้
เอ้โอเคครับวันนี้นะขอบคุณมากนะเดี๋ยวเจอกันในงานนะครับผม
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นิดนึง
ผม เอ็ม สาม อนุวัฒน์ รับสุขาสาขาการจัดการงานก่อสร้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะดูขอเสียงเลยฮะขอกำลังใจนิดนึง
ก็สำหรับกำลังใจนะครับ สามารถซื้อโหวตได้นะฮะยังซื้อได้อยู่จนถึงเวลา
อ่า
แข่งนะครับ
ของเวลาแข่งเนาะโอเควันนี้ก็สู้ๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ชื่อกวางค่ะ อยู่คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบค่ะ สาขาสถาปัตย์ภายในค่ะ
วันนี้เชียร์ใครครับ
เชียร์ คิวสองค่ะชื่อชื่อลูกพีชค่ะ
เชียร์ อ่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตื่นเต้นกับงานหรือตื่นเต้นที่การสัมภาษณ์ฮะ
ตื่นเต้นอ่ะ เพื่อนเราต้องได้แน่นอนตื่นเต้นกับพี่ค่ะตื่นเต้นกับพี่ด้วยค่ะ
โอ้โห โอเคโอเคอ่ะอยากอ่าให้หนูเนี่ยอวยพรให้เพื่อนนิดนึง
อ่า หนูไม่อยากอวยพรแต่หนูรู้แน่นอนว่าเพื่อนหนูชนะ แน่ๆ
เป็นไงฮะของจริงนะฮะโอเควันนี้พี่ขอบคุณมากเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้หนูตื่นเต้นมากเลยโอเคครับขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิสรานกประดับค่ะ มาจากสาขานิเทศศิลป์ค่ะ
อ่าวันนี้เชียร์ใครครับ
มาเชียร์คิวหนึ่งอาโนค่ะ Lady Boy ค่ะ ก็ ขอให้เพื่อนสู้ๆนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวเองไว้เพื่อนเก่งทำได้อยู่แล้วค่ะ
โอเคครับผมมานะหนูค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเมษยาผานินค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงกิ้วมาจากสาขาการตลาดค่ะ
เชียร์ใครครับ
เชียร์อาโนเหมือนกันค่ะ คิวหนึ่ง Lady Boy ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าให้อาโนสู้ๆนะคะแล้วก็มั่นใจเขาไว้เพราะว่าเราเชื่อว่ายังไงอาโนก็ทำได้ค่ะ
โอเคครับวันนี้ thank you นะทั้งคู่บ๊ายบายกล้องนิดนึงครับผม
ครับชื่อนนท์นะครับสาสาขาเทคโนโลยีสถาปัตย์นะครับ ก็วันนี้มาเชียร์สาขาตัวเองครับเทคโนโลยีสถาปัตย์
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยอ่าส่งกำลังใจเพื่อนนิดนึงครับผม
ก็น้องสู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
อ่าโอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ได้แก่ เอ็ม แปด ภาพยนตร์และภาพเคลื่อนไหวครับ นี่คือเดือนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบคนต่อไปครับ
และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ จี ห้า ค่ะ
สาขาสถาปัตยกรรมภายในครับ ผู้ที่ได้ตำแหน่ง Miss Queen For Star RMUTR สองพันยี่สิบสอง
ได้แก่ใครคะ
ได้แก่ใครครับ ได้แก่ คิว สอง ครับ ดาวเดือนและมิสควีนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบของเราครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้เข้าชมบ้างดีกว่านะฮะ
ชื่อนฤมลสร้อยสวัสดิ์ค่ะ
วันนี้เชียร์ใครครับผม
เชียร์เนยค่ะ
เชียร์เนยเนยนี่อยู่จีไหนเอ่ย
อยู่เกมและแอนิเมชันค่ะ
สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะ
ชื่อแอนค่ะ
แอนมาเชียร์ใครครับผม
เชียร์เพื่อนค่ะ เพื่อนอยู่ จี สี่
จี สี่ สาขาอะไรเอ่ย
เกมและแอนิเมชันค่ะ
อ่าเหมือนกันเนาะมาเชียร์คนเดียวกันนะอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราแบบสนุกไหม
สนุกค่ะ
วันนี้เราได้อะไรบ้างฮะ
ดีค่ะ
โอเคก็ขอบคุณมากนะที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณทั้งสองเลยนะฮะก็เจอกันครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบายฮะบ๊ายบายกล้องเลยฮะ
อ่าชื่อนายยืนยงยศจันทึกชื่อเล่นชื่อแอดครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาภาพยนตร์และภาพเคลื่อนไหวครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเป็นรางวัลแรกที่ที่เคยได้รับมาด้วยครับผมและก็เป็นครั้งแรกที่ได้ประกวดด้วยครับ
อ่า อ่ะเป็นรายการแรกเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้หนูเนี่ย ขอบคุณคนที่มาเชียร์เรานิดนึงฮะ
อ่าก็ขอบคุณคณะอาจารย์แล้วก็คณะกรรมการแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกคนมาเชียร์ครับแล้วก็ขอบคุณทุกโหวตนะครับที่โหวตผมเข้ามาครับขอบคุณครับ
ดีมากเลยครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากครับเต็มที่เนาะ
ครับ
สู้ๆครับผมขอบคุณมากครับผม อ่ะบ๊ายบายกล้องนิดนึงครับผม
ชื่อแนทค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ ที่ได้รับตำแหน่งเนี่ย
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ถูกอยู่เลย
ขอน้องตื่นเต้นมากแค่ไหนก็ลองดูการเดินฮะน้องจะค่อยถอยถอยหลังทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวไปนะโอเคเดี๋ยวพี่จะให้หนูเนี่ย ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แบบ ส่งกำลังใจให้เรานิดนึงฮะ
ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ พี่เลี้ยงพี่ที่คอยดูแลคอย support นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ อาจารย์ทุกคนที่คอย support
จับมือ
ค่ะ แล้วก็ให้ ได้รับตำแหน่งในวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ในตอนแรก ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ขอบคุณค่ะ
ฮะอ่ะแล้วเรามีความพร้อมยังไงในการแข่งรอบถัดไปฮะเราจะเตรียมตัวยังไงเอ่ย
ก็คงต้องเตรียมตัวทำการบ้านมากกว่านี้ค่ะ
เก็บตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็สู้ๆนะ เอาเอาเอามงมาให้ได้อีกนะฮะโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อธานนท์นะคะทรงยีชื่อเล่นชื่อพีทค่ะ มาจากสถาปัตย์ภายใน
อ่ารู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบสามารถเอามงมาได้
โอ้แล้วแล้วแล้ววันนี้แบบ เราเราเป็นเวทีแรกไหมเอ่ย
เป็นเวทีที่สองค่ะเพราะว่าเคยประกวดที่วิทยาลัยเก่ามาก่อน
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่อยากให้หนูเนี่ยเอ่อขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แบบมาเชียร์เราเนาะอ่ะมองกล้องเลยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้หนู หนูก็ขอขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะดีใจขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่อยากทราบว่า รอบถัดไปเนี่ยเรามีความพร้อมและมีการเตรียมตัวยังไงบ้างฮะในการแข่งรอบต่อไป
อาจจะต้องฝึกอย่างหนักเลยค่ะ เพราะว่าไปแข่งระดับมหาลัย เราก็จะมงระดับมหาลัยมาให้ได้
อืม สู้ๆเอาใจช่วยฮะสวยมากเลยครับโอเคบ๊ายบายกล้องนิดนึงครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ชื่อมนทิรามงคลนาวินนะครับ ชื่อแม็กกี้ครับ
อยู่สาขาอะไรฮะ
อยู่สาขาเอ่อสถาปัตยกรรมภายในค่ะ
เป็นยังไงฮะกับการรับตำแหน่งนี้
ก็ช่วงที่รับตำแหน่งตอนแรกเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากไม่คิดว่าตัวเองจะได้ <laughs> แต่ในที่สุดก็ได้มงมาแล้วก็มาทำตำแหน่งต่อสานต่อ
ตอนตอนตอนนั้นมีนี่ไหมแบบการแสดงไหมฮะ
มีมีการแสดงประกวดเป็นของดิน
อืมตอนนั้นเราทำอะไรบ้างฮะ
ก็มีมีมีไปช่วยเพื่อนซ้อมค่ะช่วยช่วยเพื่อนซ้อม
อืม
แล้วก็ให้เพื่อนไปแสดงบนเวที
วันนี้รู้สึกสนุกไหมครับ
สนุกมากเหมือนเราได้กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งแต่เป็น feel ที่แบบ มีความภูมิใจมากมากๆเลยครับ
อืม โอเคขอบคุณมากนะครับ
มีภูเมรดามงคลนาวินสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบครับ
มีตำแหน่งอะไรอีกครับ
ก็ตำแหน่งรองเลดี้บอยครับคณะสถาปัตย์ใช่
อ่า วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
ตื่นเต้นใช่
ตื่นเต้น
ดีใจกับน้องๆที่ได้อ่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งไปใช่
วันนี้พี่เห็นว่าโอ้โหเราเดินทั่วงานเหมือนกันนะ อ่ะเราเราทำวันนี้เราทำอะไรบ้างครับ
คอยคอยควบคุมงานในแบบในงานนี่แหละครับว่าเราเป็นคนจัดขึ้นมาเราก็ต้องแบบ
อ่า
พยายามแบบทำงานให้แบบออกมาดีที่สุดเพื่อแบบไม่ฮะไม่เอ่ออายกับคณะอื่นๆเขา
อ่าให้สม
ไม่ให้สมกับเป็นคณะสถาปัตย์ของเราใช่ครับ
อืม โอเควันนี้ก็ อยากจะให้บอมเบย์เนี่ยขอบคุณทีมงานนิดนึง
ก็ขอบคุณทีมงานน้องๆพี่ๆแล้วก็คณะอาจารย์ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยงานนะครับก็ งานเสร็จแล้วก็ดีใจรู้สึกโล่งใช่ครับ
โอเคอ่ะมองกล้องแล้ว bye bye นิดนึงนะครับ ครับ
ชื่ออโนไทยขาวบริสุทธิ์นะคะ มาจากสาขานิเทศศิลป์ค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้แบบมาเดินประกวด กับเพื่อนๆหมาย
อ่าวันนี้ หนูหมายเลขอะไรครับโชว์นิดนึง
คิวหนึ่ง
คิวหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวพี่จะให้หนูเนี่ย ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แบบมาเชียร์นิดนึงฮะมองกล้องเลยจ้ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเชียร์หนู
เออพี่ๆน้องๆที่มาชมกันนะฮะแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆแล้วก็ เราเต็มที่เนาะอ่าโอเคครับบ๊ายบายกล้องนิดนึงครับ สัมภาษณ์ทีมงาน
สวัสดีค่ะ ชื่อเอสเธอร์นะคะ อยู่สาขานิเทศศิลป์ปีสามค่ะ
เธอทำหน้าที่อะไรครับผม
ในวันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าในวันนี้ก็ทำเออขายโหวตค่ะ
อ่า
คอยประสานงานข้างเวที แล้วก็คอยดูแลน้องๆดาวเดือนแล้วก็เลดี้ค่ะ
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากค่ะ
แต่พี่ได้ยินว่ามีความเตรียมพร้อมตั้งแต่วันที่หกถูกไหมเตรียมงานตั้งแต่วันที่หกเลย
ใช่ค่ะเตรียมงานตั้งแต่วันที่หกเลยค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรบ้างฮะ
ก็มีการมาจัดเวทีค่ะ ยกของเช็ค stage ตกแต่งเวทีต่างๆเลยค่ะ แล้วก็คอยดูแบบว่า เออล็อกคิวน้องดาวเดือนเลดี้ที่แบบว่าให้เดินบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้แบบจัดจัดให้มันเป็นระบบเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ พี่พี่จำเอเธอร์ได้นะ ขอท่าประจำนิดนึง
ถ้าประจำไหนคะ
ท่าประจำหนูตอนที่เราเจอกันคลิปแรกๆอะฮะ
โหยนานมาก
ทำให้ มองกล้องแล้วทำท่าให้พี่ดูนิดนึง สมมตินี่เป็นค้อน เอาเลยฮะ อันนี้คือท่าอะไรครับผม
ทุบไม้ค่ะ
ไว้ โอเค โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ก็บ๊ายบายกล้องนิดนึงนะ
ชื่อเอ๋ยค่ะ
ชื่อเอ๋ย เอ๋ยนี่อยู่คณะอะไรเอ่ย คณะนี้ไหม
คณะนี้ค่ะ
อ่ะแนะนำแบบเต็มๆนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยพรเจือจานนะคะ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะในวันนี้
แล้วบทบาทหน้าที่ของหนูนี่ทำอะไรเอ่ย
ก็จะเป็นอยู่การเบื้องหลังนะคะ การจัดข้าวหรือว่าการเตรียมของเตรียมพวกของกระจุกกระจิกใช
อุปกรณ์อ่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแบบยิบย่อยเนาะ
่ ใช่ค่ะ
แล้วหน้าที่หลักๆหนูทำอะไรเอ่ย
ก็ถ้าถ้าเป็นวันนี้ก็คงจะวิ่งยกไม้
ยกไม้
<laughs> ยกของอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ อยู่เบื้องหลัง
อ่างานนี้เราเตรียมตัวตั้งแต่วันวันไหนเอ่ย
วันที่หกเลยค่ะ
อืม
วันที่หกที่ผ่านมา
ก็คือแบบยิงยาวมาค่อยๆทยอยมาเนาะ
ใช่
เรารู้สึกไงกับงานนี้บ้างฮะภูมิใจไหม็
ก ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งเลยค่ะ ทั้งได้เห็นพวกเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆนะคะ ที่มาประกวดกันในวันนี้แล้วก็ทุกคนได้ทำได้ดีมากเลยค่ะ
อืม อืมอ่ะเดี๋ยว มองกล้องนิดนึงฮะ แล้วก็โบกมือนิดนึง บ๊ายบายครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการประกวดนักศึกษาต้นแบบนะฮะของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะฮะสนุกกันไหมเอ่ยซึ่งผมนี่สนุกมากเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะฮะจะเป็นคณะอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะครับส่วนช่องทางการติดตามนะครับ ไอ จี TikTok นะฮะ RMUTR ดอท พี อาร์ นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับส่วน YouTube RMUTR Channel นะครับอย่าลืมนะครับบ๊ายบายครับ